จากเพจข่าว cri ห้องวานอนในตอนคำมันที่เก้าเมษาปี2002หนดไฟรถไฟขบวนล่านสร้าง emu คั้นไม่ล่าสุดหรือขบวนที่3ได้มาหอดสถานีเวียงจันแล้วพร้อมกับตู้บรรจุผู้โดยสารสั้นธุรกิจหรือว่า business class นะสุดลูลาสั้นหนึ่งหรือจะเอินว่า first class ตามการรายงานในห้องวาหรถไฟ emu ขบวนที่สาม แม่รถไฟที่ได้รับการปรับปรุงภายในตู้จะเป็นรูปแบบสั้นธุรกิจหรือ business class สุดหลูหลาจำนวนหนึ่งตู้ซึ่งเป็นรถไฟที่ใหม่ล่าสุดของรถไฟลาวจีนภายหลังที่ว่าปรับปรุงและติดตั้งอยู่จีนแล้วรถไฟขบวนนี้ได้เดินทางจากนคะรหลวงคุณหมิงเมื่อวันที่6เมษามานครหลวงยงจันทร์รถไฟขบวนดังกล่าวได้ปรับปรุงให้ มีสั้นธุรกิจอยู่ตู้ที่แปดส่วนตู้ที่หนึ่งหาตู้ที่เจนะ็ดนกกจะเมนบอลน,นังสั้นหนึ่งตังนังสั้นธุรกิจนี่รถไฟลาวจีนเมนนำส้ตังนังแบบเดียวกันกับตู้สั้นธุรกิจของรถไฟขบวนฟูซิงยูโซปปจีนนี่ซึ่งเป็นบอลน,นังของสั้นหนึ่งจากหกจากห6าสิบหกบอลน,นงังมาเป็นสิบแปดบอลน,นงัง ในนั่นบนนางคู่มี6กสุดและบนนางเดียวกับหสุดซึ่งตัง้งนางสามารถปรับระดับได้ตามความต้องการพร้อมทั้งหมุนได้ร้อยแปองศาโอสุดใหม่รู้นละสำหรับการซื้อปี้ทานสามารถซื้อได้ที่สถานีรถไฟลาวจีนที่เปิดบริการหรือจุดขายปี้ซึ่งขบวนรถไฟใหม่นี้จะเริ่มบริการในวันที่12เมษายน เพื่อตอบสนองความที้ของต้องการของสังคมนับเมื่อนับหลายขึ้นแรากาสำหรับราคาข้าวตู้บิสเนสคลาสนี่ข้อมูลเบือ้อ,นนนะองอต้นนี่แจ้งว่าจากฐานี้นะเหาลงเวียงจันทร์หาบอต็นนเมนเก้นเก0 0ันกีบต่อคนแ้ะก็มีเวียงจันทร์หาหลวงพระบางในกาห้5แสนแ0กีบต่อคน เวียงจันทร์หาวังเวียงเมนสามซนสองพันกีบต่อคนและเวียงจันทร์สถานีอื่นๆเมนราคาจะแตกต่างกันไปในคณะเดียวกันนั่นรถไฟขบวนธรรมดาที่ราคาสุดคุ้มก็ได้มาหอสถานีเวียงจันทร์ในวังบดลนนี้และจะเริ่มให้บริการในวันที่13เมษาเช่นเดียวกันเพื่อต้นหับปีไม้ลาวนำอีกสำหรับราคารถไฟขบวนธรรมดานี่เมนอยู่ใน อราคาที่แจ้งไปในระย,ยะผ่านมานบริษัททางรถไฟลาวจีนก่อนยังจะได้เริ่มแดนลดมที่้อยวกิโลเมตรตัวไฟธรรมดาเนาะในวันที่สเบสาเมษาเป็นต้นไประหว่างสถานีนะครหลวงวิจัน์สถานีบอ่อเต็นรถไฟธรรมดาแล่นด้วยความไวนี่ร้อยสาวกิโลเมตรต่อชั่วโมง มีบอรนหนังทั้งเจด้อยมสิบสองบอรน,นังในนั่นตังนังทั่วไปก็จะมีอยู่ห้าราบบอลน,นังตังนังกว้งล้อยหบอรนหนังในขณะที่บรรยากาศประชาชนจำนวนหลวงหลายกำลังต่อคิวซื้อปี้รถไฟเศร้านี่สิเอเมษาตอนเศร้า1ิเอเมษาปีสองพันสิบสอง เพื่อกลับเมื่อสลองปีเมลลาวอยู่บ้านเกิดพอมีเวลาพากักติดต่อกันหลายเมือ่อในนี่มีทั้งผู้เดินทางไปท่องเที่ยวและการเดินทางกลับบ้านเพื่อสลองปีเมลลาวกับครอบครัวและคนหักของทานเนาะในางานเทศกาลปีไมลลาวโดยเห็นความสําคัญถึงความยิ่งข้อต้องการในการเดินทางของประชาชนฉะนั้นจึงตกลงให้เปิดใช้บริการรถไฟโดยสาร EMU เที่ยว4 9 2ทับหนึ่ง โดยจะแล่นไปกลับจากสถานีนคะรหลวงยังจันหาสถานีหลวงพระบางโดยคงบทจอดระหว่างทางในวันที่13เมษายนเพื่อให้ประชาชนมีรถไฟใส้อย่างเพียงพอรายละเอียดการแลนรถเที่ยว4 92ทับหนึ่งมีคือรถไฟเที่ยว4 92นี้ออกจากสถานีนคะรหลวงยังจันเวลาก8.30ตอนเ้า และฮอดสถานีหลวงพระบางเวลา10โมงสห้ารถไฟเที่ยวซีหนึ่งนี่ออกจากหลวงพระบางเวลา10โมงหสิบและฮอดสถานีนครหลวงเวียงจันทร์เวลา12อโมงหสิบหอันนี้หมายถึงขากลับเนาะกลับจากหลวงพระบางกลับจากหลวงพระบางก่อนหน้านี้รถไฟลาวจีนก็จะได้มีการเพิ่มขบวนแล้วหลายเที่ยวเสน้นรถไฟ EMU ขบวนที่สา เที่ย c แปดหกถัมและงรถไฟธรรมดาเพื่อตอบสนองการเดินทางของผู้โดยสารที่นับเมื่อนับหลายขึ้น